คุณจงรักครับ
ว่าไง
อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่ตรงห้องนั่งเล่นน่ะ
ห้องนั่งเล่น อ๋อ คือผมมีเรื่องจะปรึกษานะครับ
ว่าไง
คือว่าคุณแซทหายตัวไปน่ะ
นั่นสินะฉันเหมือนฉันจะ ไม่เห็นอยู่หลายวันแล้วอ่ะ
เห็นเหมือนกันครับ
ทุกคนเหมือนฉันเจอ Median กับแซดเลยอะ เหมือนเห็นเมื่อกี้นะ
ฮะ
ไม่ใช่ว่า Median กับ แซทเขาหายตัวไป ครับ
เหมือนจะหายตัวไปสักพักแล้วด้วยนะ
ครับ
แต่เมื่อกี้นี้เหมือนฉันเห็นอยู่ตรงข้างล่างนะ เหมือนอยู่แถวตรงหน้าหออะ
ว่าเราไปเช็คคุณ Median กันครับ
จะเช็คอะไรกันกันเหรอ
อะ
อ่า ผมว่านะเราลงไปข้างล่างเดี๋ยวไหมไปหาอะไรกันทานก่อนเพราะว่าดูเหมือนว่าวันนี้น่าจะทำงานมันหนักเลยนี่
อืม
อ่า
เอางั้นก็ได้
งั้นเดี๋ยวผมนำไปก่อนเลย จะว่าไปตอนเดินขึ้นมาเห็นว่าคุณพูดถึงเรื่องอะไรกันนั่นเหรอ
ไม่ ไม่มีอะไรนะครับ
ไปเถอะ อืม ผมว่าพวกคุณสั่งอะไรกันไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมมาผมว่าผมมีธุระ
ได้ครับ
นายว่ามันแปลกๆไหมอ่ะ
ว่ามันแปลก ๆ
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ มันมาเปลี่ยนชุดยิ่งหรอก รู้สึกเจอดูเปลี่ยนไปอะ
เราดูแปลก
เขาดูแปลก ๆ ใช่ เขาดูแปลก ๆ ตอนนี้ผมสงสัยแล้วว่าห้องคุณ Median มีอะไรกันแน่
ใช่อยู่ๆเขาก็มาขัดงงชะมัดเลย
อยู่ๆเขาก็มาขัด เราไปสำรวจกันไหม
ได้นายนำเลย
ครับ ตามมาเถอะอืมเอ๊ะเหมือนเมื่อกี้ผมคิดเองหรือเปล่า
เห็นอะไรนะเหรอ
ผมเห็นคุณ Median นั่งอยู่
มันจะคิดไปเองหรือเปล่า
แต่
เมเดียเขาหายไปแล้วนี่
อาจจะกินข้าวกันเฉยๆก็ได้
ว่าผมน่าจะคิดเองก็ได้แต่มันมีหนังสือตั้งอยู่ด้วยนะ
ข้างในก็มีหนังสือเหมือนกันอะอุ๊ย
อย่างเพื่อให้คุณกลับมา
ต้องการข้อมูล
คืออะไรอ่ะ
อีกต้องมีสักที่สิ
อันนี้มันยาวนิดหนึ่งอะ
ผมจะถวายทุกอย่างเพื่อให้คุณกลับมาต้องการข้อมูลอีกต้องมีสักที่สิ
พวกนั้นมันไม่ได้มาเพราะต้องการฆ่าพวกมันหวงพื้นที่ที่พวกมันอยู่ผอคือตัวการหลักที่ทำให้พวกมันโกรธแซคโรสช่วยฉันที
คืออะไรอ่ะ
ผม
มัน
ทำไมผมคิดว่าข้อมูลมันขาดหายนะ
ใช่ไหมเหมือนเขาดูจะรีบเขียนมากเลย
ใช่ครับผมว่าเราไปหาหนังสือเผื่อจะมีก็ได้นะ
เราลองหารอบๆดูไหม
ได้ครับแต่ก่อนจะเข้ามาเหมือนผมเห็นมีเล่มหนึ่งตั้งอยู่ข้างหน้านะหน้าหอพักนะ
ได้เก็บมาหรือยังอะ
ยังครับผมแค่เห็นมันตั้งอยู่เฉยๆนะแต่นี้มีหนังสืออะไรด้วยผมว่าก่อนจะออกไปเรามาสำรวจบ้านของเขาก่อนดีกว่า
อันนี้มันบอกว่าต้องหาวิญต้องหาที่มีวิญญาณเยอะมากกว่านี้ต้องทำเพื่อคนนั้นอันนี้หมายถึงใครอ่ะ
นั่นสิ
ผมเจอ ผมเจอหนังสือเพิ่มมาสองเล่มนะครับ
มันเขียนว่ายังไงอะ
เล่ม เล่มหนึ่งเขียนว่าบันทึกการทดลองการอัญเชิญเขาคนนั้นกลับมา เวรเอ๊ยมันต้องมีอะไรบางอย่างผิดพลาด แต่ฉันทำตามที่คุณคนนั้นบอกแล้วนี่ ทำไมมันไม่สำเร็จกันนะ ทำไมล่ะ ทำไม แล้วก็เล่มที่สองก็เขียนว่ามันต้องเป็นใครสักคนที่ต้อง แล้วขาดเลย
เขาคนนั้นเป็นใครกัน
ฉันว่าเรื่องนี้เนี่ยจะแปลกๆแล้วนะ ยังยังไงกันแน่
ว่าเราไปตามหาหนังสือกันต่อครับเผื่อมันยังมีอีก
ใช่นี่อาจจะเป็นหลักฐานหรือว่าอะไรบางอย่างที่เขาทิ้งไว้
นะครับ ผมลงไปข้างล่างดูผมเจอเล่มหนึ่งตั้งอยู่ตรงนี้ที่นี่แหละที่มีวิญญาณอาศัยอยู่รวมเยอะ ถึงคุณ Median ลองไปอ่านดูสิ
มันยังไงกันแน่เนี่ยฉันงงไปหมดแล้ว
นั่นสินะครับผมว่าเราลองเดินสำรวจกันเถอะครับ
เราจะไปตรงไหนกันดีล่ะตอนนี้
เดินไปเรื่อยเผื่อมันจะมีเอ๊ะทำไมผมเห็นมีหนังสือเล่มหนึ่งตั้งอยู่หน้าเขตห้ามเข้า
ทำไมมันถึงมาตั้งอยู่ตรงนี้อันนี้เป็น
มันรกแบบนี้กันเนาะ
เขียนว่ายังไงอะ
แล้วยังไงครับคุณเมย์
ใช่ใช่ใช่ที่นี่แหละต้องทำมันที่นี่และคุณ Median คุณจะได้กลับมา
เออผมว่ามันเป็นเขตต้องห้ามอะแต่ไม่น่ามีใครมาห้ามเราเข้าใช่ไหม
เพราะมันมันน่ากลัวนะ
ว่าเราเข้าสำรวจ มันไม่มีใครรู้หรอกครับแต่ผมว่าเราเข้าสำรวจกันเถอะไปกันเถอะครับ ในที่นี่ร้างขนาดนี้กันนะ
นั่นสิมันมันดูน่ากลัว มันไม่ชอบเลย
เข้าเลย เหมือนผมเจออะไรเนี่ย ผมเจอหลุมศพแทนไทย
แทนไทยคือใครอ่ะ
ผมไม่รู้ครับ แต่เหมือนเขาจะมีเบาะแสสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ พวกเราสำรวจกันต่อเนี่ยห้องนี้นั่นมันคุณแซด
แต่ไม่ใช่เหรอ
แต่ไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้คุณแซดเขาออกมาจากคาเฟ่เพราะมีธุระไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะสิเขามาอยู่ที่นี่ได้ไง
แต่ มันดูเหมือนจะมีการบูชายัญเกิดขึ้นนะมีสมุดเล่มนึงตั้งอยู่ด้วยปกติไหมนะในสมุดเขียนว่าเทปการเล่นขั้นสำเร็จสำเร็จแกแกเป็นใครแกไม่ใช่ Median มีเสียงคนต่อต้านคนระเบิดด้วยคุณคุณแซดคุณเป็นอะไรไหม
ไหวไหมน่ะ
ก็ก็ผมว่า
ก็มาตามหานายไง
พิธีกรรมนี่มันไม่ใช่วิธีการใช่อย่างนี้สิ
ก่อนก่อนอื่นผมว่าก่อนอื่นผมว่าเรารักษาคุณก่อนไหมมียาอยู่นะเอาไหม
แค่ยาก็พออย่านะ
เดี๋ยวเอาเอาไปเอาไป
รู้ตัวใช่ไหมเทปนะมันเป็นเสียงระเบิดแต่ก็ยังอยู่ต่อ
ฮะ
น่าสนใจดีนะ
นายเป็นใครอ่ะ
จำไม่ได้เหรอ เพื่อนพวกนายไง สิ
นี่ไม่ใช่เพื่อนฉันซะหน่อย
วิ่งสิ
เพื่อนผมไม่ได้ เพื่อนผมไม่ได้หน้าขาวครับผมแค่นั้น
ไปเลย เดี๋ยวจากที่นี่ไปสิ
หมายถึงว่าเราไม่รู้
ที่ทำให้ฉันมีความสุขได้นะแค่อย่างเดียว ไปเลย
เอ๊ะ คุณไซหรอกคุณ Median
เราไว้เจอกันใหม่ในภูมิหน้านะ โรซิแวนโรส
ไม่จริงหรอกครับ
ก็ได้หวังว่าแหละนะ ไปสิรีบหนีจากที่นี่สิ